สวัสดีค่ะน้องเอเป้
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเอเป้คะตอนอ่าโควิดช่วงแรกร้านค้าเป็นไงบ้างคะ
ช่วงแรกก็เงียบค่ะเงียบเหงา คนอยู่บ้านกักตัวกันเยอะเนาะ ในเมืองก็จะเงียบๆหน่อย
ช่วงนี้ดีขึ้นไหมคะเนี่ย
ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ถ้าทางว่าเศรษฐกิจจะดีนะ
เริ่มดี ใช่ก็หลายคนเริ่มได้วัคซีนแล้วเราก็เริ่มปล่อย ปล่อยให้คนแบบเริ่มใช้ชีวิตเริ่ม
แต่ร้านขายของชำหรือขายของแบบนี้มันจำเป็นมากนะคะ ที่จะต้องซื้อต้องใช้เพราะอย่างคนไทยเนี่ยเราก็พูดตรงๆว่าอาหารฝรั่งไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
ใช่แต่ก็ก็จริงอยู่มันก็เป็นของที่แบบเนาะทุกคนต้องใช้อยู่แล้วแต่คนก็ระวังตัวกันเยอะขึ้นนะคะก็คือคนไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่แต่เราก็มีบริการส่งถึง
ใช่ ส่งถึงที่
บ้านใช่ <laughs> ก็นั่นแหละเราก็ต้องพยายามให้ร้านเราอยู่ได้อะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเอเป้บอกชื่อร้านอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ชื่อร้าน Seafood เอ ซี ซี Food กับ เอ ซี Food Market ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติสัมภาษณ์กับรายการวิถีไทยไกลบ้านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวยมากเลย ค่ะสวัสดีค่ะน้องสำรวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูทำงานพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วงโควิด
เอ่อตอนนี้อยู่ในสภาวะปกติแล้วนะคะ
อ๋อตอนนี้แล้วช่วงนั้นนะคะเป็นไงบ้างคะ
เอ่อเริ่มต้นเลยก็คือว่ามีการแบบงดเยี่ยม ไปพักหนึ่งแล้วก็เปิดเยี่ยมเป็นเวลาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ว่าสามารถเข้าเยี่ยมได้แต่ก็ยังจำกัดจำนวนอยู่แล้วก็เวลาเข้าเยี่ยมค่ะ
ค่ะแต่ว่างานนี่หนักมากไหมคะเนี่ยพยาบาล
เอ่องานพยาบาลก็หนักอยู่พอสมควรค่ะแต่ว่านาทำแค่กะกลางคืนค่ะ
อ๋อแต่ช่วงโควิดก็ต้องหนักอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็จะมีการเอ่อคือเหมือนกับว่าเอ่อตั้งเขตรองรับความปลอดภัยอะไรมากขึ้นนะคะ
ไม่ ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะขอให้โชคดีต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สิริมาครัวไทยเซนทุ่มนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีผลกระทบอย่างมากค่ะ แต่ทางร้านเราก็ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลมาโดยตลอด เอ่อเริ่มขายดีขึ้นก็เมื่อตอนเมื่อช่วงเดือนที่แล้วอะค่ะ ที่ผ่านมา ก็ ทางพวกเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะสู้ให้พ้นวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ